สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ มาพบกับดิฉัน จูนสรินรัตน์ชูโชติ ผู้ดำเนินรายการของกรมปศุสัตว์ค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ข่าว กรมปศุสัตว์เตือนห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงเลี้ยงโคขุน ผิดกฎหมายอันตรายต่อผู้บริโภคค่ะ กรมปศุสัตว์ก็ออกมาเตือนผู้เลี้ยงโคขุน ห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดง โดยย้ำว่าจะมีโทษตามกฎหมายนะคะ แล้วก็อีกทั้งเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค พร้อมทั้งหารือภาคส่วนต่างๆ ออกมาตรการคุมเข้มห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดง โดยจะตรวจสอบจากการขายสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยผ่านออนไลน์นะคะ ตรวจหาการตกค้างของสารในเนื้อโคแล้วก็โคขุนส่งออก แล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับไปยังฟาร์ม จนถึงแหล่งผลิตนะคะ พร้อมบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องสุขภาพผู้บริโภค และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประเทศคู่ค้าในการส่งออกโคค่ะด้านนายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่า ได้กำหนดมาตรการในการป้องกันและก็ปราบปรามการลักลอบใช้สารเร่งเนื้อแดงในโคขุน เพื่อที่จะปกป้องสุขภาพของผู้บริโภคในประเทศนะคะ รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศคู่ค้าการส่งออกผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ด้วยค่ะโดยกรมปศุสัตว์ได้หารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้แก่สมาคมโคเนื้อแห่งประเทศไทย สมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บรามัน สมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคพันธุ์บรามันแห่งประเทศไทย สมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสน สหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัดนะคะ สมาคมบีฟมาสเตอร์แห่งประเทศไทยสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อจำกัด สหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด สมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาเกษตรกรแห่งชาติ บริษัทอิบรอฮิมแอนด์บีฟจำกัด บริษัทนิดาฟู้ดจำกัดรวมถึงผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อร่วมกันพิจารณามาตรการป้องกันและปราบปรามการลักลอบใช้สารเร่งเนื้อแดง โดยได้กำหนดมาตรการดังนี้ค่ะ หนึ่ง สอดส่องและจับกุมการขายสารเร่งเนื้อแดงผ่านช่องทางออนไลน์ โดยตั้งทีมเฉพาะกิจทางไซเบอร์นะคะ ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะดำเนินการนะคะ สอง สุ่มเก็บตัวอย่างเนื้อโค เพื่อตรวจสอบหาการตกค้างของสารเร่งเนื้อแดง หากพบก็จะทำการตรวจสอบย้อนกลับไปยังฟาร์มเลี้ยงโคและก็แหล่งผลิตนะคะ สาม สุ่มเก็บตัวอย่างปัสสาวะในโคที่จะส่งออกนะคะไปยังต่างประเทศ โดยใช้ชุดทดสอบภาคสนาม เพื่อตรวจสอบการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะคะ อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า เนื่องจากสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่แพงขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะโคขุน เพราะว่าใช้ทั้งอาหารข้นแล้วก็อาหารหยาบในการเลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนจากไขมันเนี่ยค่ะเป็นเนื้อค่ะ เพื่อที่จะขายได้ในราคาสูงนะคะ เป็นการลดต้นทุนค่ะ เกษตรกรบางรายค่ะ ก็เลยอาจจะเอาสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยไปผสมในอาหารสัตว์ เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ลดปริมาณไขมันในเนื้อสัตว์ตลอดจนเพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อ ทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะมีสีแดงน่าบริโภคนะคะ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อสั่น กระตุ้นการเต้นของหัวใจค่ะ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ จะมีอาการกระวนกระวาย วิงเวียนปวดศีรษะ ซึ่งในผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคลมชัก โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน แล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่จะได้รับอันตรายจากสารเร่งเนื้อแดงที่ตกค้างในเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งกรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางอาหาร กำกับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในการผลิตสินค้าปศุสัตว์ตลอดห่วงโซ่ ตั้งแต่วัตถุดิบอาหารสัตว์ โรงงานผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โรงฆ่าสัตว์ โรงแปรรูป ตลอดจนสถานที่จำหน่ายและการส่งออก ซึ่งทุกขั้นตอนการผลิตจะต้องมีคุณภาพนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายมาตรฐานสากล หรือเงื่อนไขของประเทศคู่ค้า เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคภายในประเทศ รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศคู่ค้าการส่งออกผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์อีกด้วยนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการใช้สารเร่งเนื้อแดงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สามารถจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คดีนะคะ มีโทษตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ดังนั้นค่ะ ครอบครัวปศุสัตว์ของเราก็ขอเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโค ห้ามนำสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยค่ะ มาใช้ในการเลี้ยงโคนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายแล้วเนี่ย ยังส่งผลที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ และหากท่านผู้ฟังท่านใดค่ะ พบเห็นผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการใช้สารเร่งเนื้อแดงในโคเนี่ย ก็ให้แจ้งเบาะแส ผ่านมาทางแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ หรือผ่านมาทางศูนย์รับข้อร้องเรียนกรมปศุสัตว์ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ สารเร่งเนื้อแดงที่ว่าเนี่ยก็คือกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์นะคะ ซึ่งเป็นเคมีภัณฑ์สามารถออกฤทธิ์ได้เป็นทั้งสารสื่อประสาทและก็ฮอร์โมนค่ะ มีการนำมาใช้ผลิตเป็นยารักษาโรคหอบหืด โรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แล้วก็โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังในคนนะคะ สารกลุ่มดังกล่าวเนี่ยค่ะ มีฤทธิ์ที่จะทำให้ ประสิทธิภาพการใช้อาหารของสัตว์เนี่ยค่ะดีขึ้น เพิ่มอัตราการเจริญเติบโต ลดการสะสมไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้อ จึงทำให้มีการลักลอบใช้สารกลุ่มดังกล่าว ผสมในอาหารสัตว์สำหรับเลี้ยงสุกรขุนและก็โคขุนนะคะ เพื่อหวังผลให้สัตว์เนี่ยค่ะ มีการสะสมของไขมันที่น้อยลง แล้วก็มีปริมาณเนื้อแดงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ขายได้ราคาสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากตรงตามความต้องการของผู้บริโภคค่ะ แต่สารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์เนี่ยค่ะ ก็จะมีการตกค้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดตกค้างอยู่ในเนื้อเยื่อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคค่ะ เช่น ทำให้เกิดอาการตัวสั่น กล้ามเนื้อสั่นพลิ้ว ปวดหัว อัตราการหายใจเนี่ยเร็วกว่าปกตินะคะ แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยด้วยค่ะ ซึ่งสำนักตรวจสอบคุณภาพสินค้าปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ เป็นห้องปฏิบัติการส่วนกลางที่มีบทบาทสำคัญในการยืนยันว่าสินค้าปศุสัตว์นั้นถูกสุขอนามัย ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารตกค้างหรือว่าสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ รวมถึงสารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ด้วยค่ะ ซึ่งวิธีที่สำนักตรวจสอบคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ตรวจวิเคราะห์นะคะ ก็จะมีทั้งแบบวิธีคัดกรองที่มีความไวสูงนะคะ แล้วก็วิธียืนยันผลที่สามารถแยกชนิดแล้วก็หาปริมาณของสารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์เนี่ยได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไม่มีหลุดเลยนะคะ นับว่าเป็นการตรวจสอบที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะหากสินค้าปศุสัตว์ผ่านการรับรองจากทางกรมปศุสัตว์ของเราแล้วค่ะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้านั้นต้องสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ เรามาพูดถึงสภาพอากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ดิฉันว่าอากาศก็ยังคงเย็นๆหนาวๆ หนาวๆเย็นๆสลับสับเปลี่ยนกันไปมาอยู่นะคะ ครั้งนี้ค่ะ ครอบครัวปศุสัตว์ของเราก็เลยจะมาแนะนำให้เจ้าของแล้วก็ควานช้างค่ะ ดูแลช้างอย่างใกล้ชิดนะคะ เฝ้าระวังการเจ็บป่วยของช้างด้วยค่ะ โดยเฉพาะช้างเด็กแล้วก็ช้างชรานะคะ เพราะ มีโอกาสที่จะป่วยได้ง่ายนะคะ ดังนั้นค่ะบริเวณโรงเรือนผูกช้างเนี่ยค่ะ ก็ควรจะกางผ้าใบกันลม หรืออาจจะหาจุดผูกช้างในบริเวณที่ไม่มีลมโกรกนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาความหนาวเย็นค่ะ แล้วก็ป้องกันอาการระคายเคืองตา แล้วก็น้ำตาไหลของช้างได้ด้วยนะคะ ในช่วงเช้าก็สามารถพาช้างไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็รับความอบอุ่นจากแสงแดด ให้เจ้าของและควานช้างค่ะ สังเกตการกินน้ำของช้างอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อป้องกันการขาดน้ำแล้วก็ปัญหาสุขภาพอื่นๆที่ตามมาด้วยนะคะ ในกรณีที่ช้างกินน้ำน้อยนะคะ ควานช้างก็สามารถที่จะป้อนมะขามคลุกเกลือ หรือผสมเกลือเข้ากับหญ้าสับให้ช้างกินนะคะ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นความอยากกินน้ำของช้างได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ โรคที่ควรระวังช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือโรคเฮอร์บีไวรัสในช้างนะคะ มักจะพบได้ในลูกช้างที่มีอายุ หนึ่งถึงสิบสี่ ปี ควานช้างก็ควรสังเกตอาการซึม กินอาหารน้อยลง มีไข้ หรือว่าพบว่าลูกช้างเนี่ยมีอาการหน้าบวม บริเวณปลายลิ้นมีจุดเลือดออก ขับถ่ายมีเลือดปนนะคะ เมื่อพบว่าลูกช้างมีอาการดังกล่าวค่ะ ควรรีบแจ้งสัตวแพทย์ในพื้นที่ ให้เข้าทำการรักษาโดยด่วนค่ะ ส่วนการดูแลลูกช้างในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ควรให้ลูกช้างกินอาหารและน้ำให้พอเพียงค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังต้องเสริมวิตามินซีบำรุงร่างกายลูกช้างด้วยนะคะ โดยให้วิตามินซีแบบเม็ดชนิด หนึ่งพัน มิลลิกรัม วันละ สี่ถึงห้า เม็ดต่อวันนะคะ สำหรับเจ้าของและควานช้างที่ต้องการจะรับความช่วยเหลือในการดูแลช้างเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่สำนักงานปศุสัตว์ประจำจังหวัด หรือสถาบันวิจัยและบริการสุขภาพช้างแห่งชาตินะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ค่ะ เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งนะคะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีค่ะ เกี่ยวกับการส่งออกสินค้าปศุสัตว์นะคะ จากการรายงานยอดส่งออกสินค้าปศุสัตว์ที่ใช้เป็นอาหารของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามูลค่าการส่งออกสูงถึง สองจุดแปด แสนล้านบาทค่ะ แล้วก็คาดการณ์ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็คือปีนี้นะคะ ยอดส่งออกสูงขึ้นถึง สามแสนล้านบาท โดยแบ่งการส่งออกเป็นเนื้อสัตว์แช่แข็งค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ส่งออก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่มาจากสัตว์หรือไม่ได้มาจากสัตว์ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาหารสัตว์เลี้ยง เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาหารปศุสัตว์ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สัตว์มีชีวิตอย่างเช่นไก่หรือหมูเนี่ยนะคะ อันนี้ลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซากสัตว์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรมปศุสัตว์คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การส่งออกสินค้าปศุสัตว์อาจสูงถึง สามแสนล้านบาท โดยมีสินค้าหลักก็คือเนื้อไก่นะคะ ที่มีปริมาณความต้องการบริโภคของตลาดญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร จีน แล้วก็สหภาพยุโรปนะคะ ทำให้การผลิตและการส่งออกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อาหารสัตว์เลี้ยงของไทยมีโอกาสเพิ่มขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ตลาดโลกด้วยนะคะ เนื่องจากอาหารสัตว์เลี้ยงของไทยเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐาน ตอบสนองความต้องการผู้บริโภค ฐานตลาดผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็มีกระบวนการการผลิตที่ถูกสุขลักษณะ ได้ควบคุมคุณภาพมาตรฐานระบบ จี เอ็ม พี และระบบ เอส เอ ซี ซี พี ในสถานประกอบการอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นอันดับสามของโลก รองจากเยอรมนีและสหรัฐอเมริกานะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ดิฉันก็ขอประชาสัมพันธ์ งานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติครั้งที่เจ็ด ที่จะจัดขึ้นณอุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กิจกรรมภายในงานค่ะ ก็จะมีการเสวนาในหัวข้อทิศทางการส่งเสริมไก่พื้นเมือง เพื่อเพิ่มมูลค่า การสาธิตทำเมนูอาหารจากไก่พื้นเมือง ห่านแล้วก็เป็ดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการประกวดไก่แจ้สวยงามภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันทำอาหารจากไก่ การแข่งขันตำส้มตำลีลานะคะ การประกวดไก่พื้นเมือง สิบ ประเภท แล้วก็การแข่งขันประลองไก่พื้นเมือง สาม รุ่นค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบไก่พื้นเมืองเนี่ยค่ะ ก็ขอเชิญไปร่วมงานกันได้เลยนะคะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาของเราเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ ผู้ฟังท่านใดที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังเนี่ย ก็สามารถเข้าไปรับฟังหรือว่าจะติชมรายการได้ทางช่อง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่า รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้ว ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อ สามสามห้าสาม ค่ะ และก็อย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ